สวัสดีครับ ช่องพี่ขวดพาเที่ยววันนี้มาสรุปผลการประชุมครม.ได้ข้อสรุปมาแล้วครับ เงินเยียวยาโครงการเราชนะเราจะได้รับเดือนละ 3,500 บาท 2 เดือน โดยเนื้อหาหลักเกณฑ์ของผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะดูดังนี้ครับ 1. ต้องเป็นผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป 2. จะต้องไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 3. ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ 4. ไม่ใช่ข้าราชการการเมือง 5. ไม่ใช่ผู้ที่ได้รับบำนาญ 6. มีรายได้พึงประเมินจากการยื่นสรรพากรนะครับ ไม่เกิน 300,000 บาทต่อปี และ 7. มีเงินฝากในทุกบัญชีธนาคารรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทครับ สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 7,000 บาทนะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กลุ่มที่ 2 คนที่มีแอปเป๋าตัง เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง 3. สำหรับผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง หรือไม่มีแอปเป๋าตังหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น จะต้องลงทะเบียนใหม่ครับ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในแต่ละหัวข้อครับ ในกลุ่มแรกนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเดิมทีเดียวก็จะมีเงินช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ บางท่านได้ 800 บาท หรือ 700 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นการได้รับสิทธิ์ครั้งนี้นะครับที่จะได้ 7,000 เนี่ย จะต้องมีการหักเงิน 800 บาทที่ได้ต่อเดือนนะครับ หักไป 2 เดือน หมายถึงว่าท่านได้อยู่แล้ว 2 เดือนนี้รวมกันคือ 1,600 เพราะฉะนั้นยอดที่จะได้เพิ่มขึ้นมาก็คือ 5,400 บาทครับ แบ่งจ่ายออกเป็น 8 สัปดาห์ได้สัปดาห์ละ 675 บาทครับ และสำหรับท่านที่ได้เดือนละ 700 บาทอยู่แล้วก็เหมือนกันครับ จะหักออกไป 1,400 บาท ก็จะได้ยอดที่เพิ่มเข้ามาจากโครงการนี้คือ 5,600 บาทครับ แบ่งจ่าย 8 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 700 บาทครับ สำหรับท่านที่มีแอปเป๋าตังนะครับ จะมีปุ่มให้กดรับสิทธิ์นะครับ หลังจากเรากดปุ่มรับสิทธิ์แล้วเนี่ยทางโครงการก็จะตรวจสอบเราว่าผ่านเกณฑ์เบื้องต้น 7 ข้อหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็ไปตรวจสอบสิทธิ์ ในแอปหรือในเว็บไซต์เราชนะ .com ซึ่งถ้าเกิดผ่านเกณฑ์การพิจารณาแล้วนะครับ เราจะได้แบ่งจ่ายทั้งหมด 7 สัปดาห์ สัปดาห์ 1,000 บาทครับ โดยงวดแรกนั้นจะเริ่มจ่ายวันที่ 18 กุมภาพันธ์ครับ และสำหรับกลุ่มสุดท้ายนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่มีแอปเป๋าตังนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนนะครับในวันที่ 29 มกรานี้ในเว็บไซต์เราชนะนะครับ และถ้าผ่านเกณฑ์ที่มีอยู่ 7 ข้อนั้น ก็จะได้รับการโอนเงินงวดแรกในวันที่ 18 กุมภาพันธ์เช่นเดียวกันครับสำหรับรายละเอียดที่ผมบอกนี้นะครับ ถือว่าเป็นอัปเดตล่าสุดหลังจากครม.ประชุมสำเร็จในวันที่ 19 มกราคมนี้นะครับ และคาดว่าร้านที่สามารถที่จะนำไปใช้สิทธิ์ได้นี่ก็อาจจะเป็นร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง หรือร้านธงฟ้า แต่อาจจะมีการใช้จ่ายในเรื่องของค่าใช้จ่าย เช่นค่าแท็กซี่ หรือค่าวินมอเตอร์ไซค์ได้ด้วย ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะมีออกตามมาจากทางรัฐบาลอีกทีครับ และเงินนี้สามารถจะใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมภายในปีนี้ครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ